แต่ว่านี่นะครับเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องไทยกัมพูชาว่านี่นะครับท้ายที่สุดจะได้ใช้ความเด็ดขาดในการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม หรือ สี่สิบสี่ กันหรือไม่เพราะเนี่ยนะครับถ้าไม่มีการยกเลิกกันเห็นไหมปัญหามันก็จะแบกรับกันไปและก็ประชาชนก็จะทวงถามเสียงดังกันมากขึ้นความเป็นจริงนั้นในแต่ละเรื่องก็เป็นประเด็นที่ทางพรรคของนายกรัฐมนตรีเองไม่ว่าเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ เนี่ยเสนอญัตติเนี่ยก็เพื่อเนี่ยนะครับที่จะเรื่องการยกเลิกความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องไปศึกษาเสียเวลาเพราะนี่นะครับแค่ข้อเท็จจริงปรากฏว่ามีการละเมิดและจะทำให้ไทยเสียหายตามลำดับนั้นแค่นี้ก็มีเหตุผลมากส่วนการเจรจาในอนาคตเนี่ยนะครับจะเป็น เอ็ม โอ ยู หกแปด หกเก้า หลายคนก็บอกว่าถ้าไม่มี เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ กัมพูชาเขาจะไม่เจรจาก็ช่างหัวกัมพูชาสิก็ถ้ามีเนี่ยครับการเจรจาและละเมิดไม่มีการปฏิบัติการตามเงื่อนไขข้อตกลงและคุณจะเจรจาไปหาหอกอะไรเพราะนี่นะครับก็เห็นชัดเจนว่าขนาดว่าเจรจาที่ก่อกงเสร็จแล้วเนี่ยของเราดันไปแถมอ้างชาติที่สามขอร้องเจรจาเปิดด่านและจนกระทั่งบัดนี้ที่หนองหญ้าแก้วยันเนี่ยนะครับที่โดนเอาเนี่ยก็เห็นไหมสถานการณ์มันไม่จบไม่สิ้นต่อให้คุณเจรจากันให้ตายก็คือเจรจาเพื่อไม่ปฏิบัติตามมีบันทึกเนี่ยนะครับข้อตกลงแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามแล้วก็อยู่ท่ามกลางความโง่เขลากันแบบนี้ผมว่าบ้านเมืองมันเดินต่อไปยากเนี่ยครับ วันนี้เนี่ยครับก็อย่างไรก็ตามก็เป็นการวัดใจ รัฐบาลผู้มาใหม่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าทำเข้าตาประเด็นกัมพูชาเรื่องเดียวนั่นเนี่ย พูดง่ายๆว่า ความนิยมเนี่ยนะครับแทบจะล้นนะ เพราะต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ความนิยมของรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งที่ผ่านมานั้น ที่ได้คะแนนความนิยมต่ำห้าเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเรื่องไทยกัมพูชา จากประเด็นคลิปเนี่ยเป็นหลัก นะครับเรื่องไม่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์เนี่ย นะครับตาม การแถลงนโยบายหรือนโยบายที่ใช้ในการหาเสียง ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่มันไม่แรงเท่ากับความรู้สึกประเด็นไทยกัมพูชา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ย จะต้องตระหนักว่านี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากแล้วเห็นภาพปรากฏวันนี้
อืม ครับ
นะครับเราเป็นเรื่องอะไรจะไปสลายม็อบการชุมนุมของคนกัมพูชา
อืม
นะครับถ้ามาตรการทางกองทัพเรามีความแข็งแรงเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับคอฟอก็จะไปอยู่ตามแนวชายแดนไอ้นี่ก็เลอะหนักเข้าไปใหญ่เหมือนกันแต่เอาละเนี่ยนะครับการจัดการในส่วนประชาชนด้วยกันนั้น มาตรการต่างๆนั้นผมเชื่อว่าที่หนองหญ้าแก้วถ้ามีอีกเดี๋ยวคนไทยก็ต้องไปกัน
ครับ
นะครับเหมือนกับที่หนองจาน แต่มันชี้ให้เห็นว่าความไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั้น มันทำให้สถานการณ์มันลุกลามจนถึงปัจจุบันนี้ คือรัฐบาลเนี่ยครับจะทำเรื่องใดก็ตาม แต่ว่าเรื่องใหญ่ที่สุด ก็คือเรื่องไทยกัมพูชา นี่ไม่นับเงื่อนไขต่างๆที่เราพูดกันมาแทบทุกวันว่า จะต้องยกเลิกอะไรกันไปบ้างแต่ว่าสิ่งณขนาดนี้นั่นเนี่ย คือการเป็นนักการเมือง การเป็นผู้ปกครองนั้น ก็สามารถทำได้หลายๆเรื่องในเวลาเดียวกัน แต่เรื่องหนึ่งอะไรนะครับที่ไม่ควรจะทำอะไรที่กระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของประชาชน ก็มีตัวอย่างให้เห็นกันมาแล้ว
อืมนะครับเพราะงั้นเอ่อเรื่องนโยบายกัมพูชาเนี่ยจริงๆสามารถทำอย่างเร่งด่วนหรือมันจะเดินหน้าไปสู่จุดไหนหรือการสร้างรั้วในรูปแบบไหนหรือการพูดคุยเจรจาไปถึงการเอ่อกระตุ้นให้ทางกัมพูชาเนี่ยได้มากู้ เอ่อวัตถุระเบิดหรืออื่นๆใดๆที่อยู่บริเวณริมชายแดนพอจะทันไหมครับพี่ตู่ภายในสี่เดือนนี้ถ้าเอากันตามตรง
คือปัญหาก็คือว่านะครับ ถ้าประเทศมันประเทศไทยเราทางเลือก นะครับเจรจาก็เจรจา แต่เจรจาภายใต้เงื่อนไขที่ต้องปฏิบัติตาม และนะครับประเทศไทยไม่เสียเปรียบ คือเราเนี่ยหลักคิดไม่เอาเปรียบใครอยู่แล้ว
อืม
แต่ไม่ต้องไปเสียค่าโง่ ในเรื่องของการเจรจาเหมือนกับการเจรจาหยุดยิงนะ
อืม
ทีนี้ประเด็นเนี่ยครับที่มันลุกลามเรื่องรั้วเนี่ย เพราะมันเซนซิทีฟปัญหามันไม่จบ นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าวันนี้คนไทยเนี่ยนะครับ เจ็ดแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้พร้อมจะสนับสนุนเรื่องการ สร้างรั้วทั้งสิ้น
ครับ
นะครับเพราะว่า มันประเทศมันจะมีปัญหาอย่างนี้ตลอดไม่ได้
อืม
มันควรจะจบด้านใดด้านหนึ่งรบก็รบเจรจาก็เจรจา นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดนั้น ก็ไม่ได้เป็นผลประโยชน์นะครับกัมพูชาก็ อาจจะได้ประโยชน์ทางการเมืองแต่ประชาชนก็เดือดร้อนไม่ต้องเป็นอันทำมาหากินฝั่งไทยจะอยู่กันสภาพนะครับอีหลักอีเหลือกันได้ยังไง
อืม
จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคนที่อยู่ตามแถบชายแดน เขาก็ต้องการจบแบบจบกันแบบสะเด็ดน้ำนะ นะครับถ้าค้างคากันอยู่เขาก็ไม่ปลอดภัย วันไหนก็ไม่รู้ว่าปัญหามันจะกลับเข้ามาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเจรจาที่นะครับแต่ต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ขึ้นมาก่อน แล้วการเจรจาใหม่นั้นเนี่ย นะครับก็ ก็ต้องนี้นะครับมีหลักประกันกันว่า มันทำได้จริง
อืม
ทำไม่ได้จริงนะครับ บันทึกกันแล้วละเมิดเลิก คือเราต้องมีมาตรการเนี่ยนะครับถ้ามันมีความเด็ดขาด คือประเทศมันไม่ต้องหน่อมแนมถึงขนาดว่า ใช้ลีลาทางการทูตสะสมความชอบธรรมกันไปเรื่อยๆนะครับเช่นเขาละเมิดก็ประท้วงไป ก็มีตัวอย่างแล้วว่าเขาเข้ามาอยู่ที่ละครอบครัวสองครอบครัวจนกระทั่งเต็ม แล้วก็คิดนี่นะครับว่าเป็นประเทศของตัวเอง
อืม
ความจริงฝั่งเขาเข้ามายึดโดยไม่ต้องใช้กำลัง แต่ใช้เนี่ยนะครับ ความชอบธรรมที่ฝ่ายไทยชอบอ้างเนี่ย นะครับแล้วก็เสียดินแดนกันเป็นระยะระยะ แล้วก็คอยประท้วงเป็นประเทศที่ใช้กระดาษ เอ สี่ เปลืองที่สุดเลย คือไอ้ความทุเรศกันแบบนี้ นะครับที่มันสะสมกันมานั้นเนี่ย ผมว่ารัฐบาลนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ควรที่จะมาได้ให้มันไปเกิดขึ้น คือผมมองว่าเรื่องการสร้างรั้วจุดไหนที่มันสร้าง นะครับมันเป็นการปฏิบัติการ อย่างน้อยที่สุดนั่นปัญหาแบบไอ้ที่หนองหญ้าแก้วแบบที่หนองจานก็จะได้ไม่เกิดขึ้น
อืม
นะครับเมื่ออยู่ร่วมกันไม่ได้ก็ต่างคนต่างอยู่ นะครับก็อย่าอย่าละเมิดกันมา แต่ว่าถ้าวันข้างหน้านี้นะครับถ้าผ่อนผันอะไรกันได้ แต่ก็ไม่เป็นภัยคุกคามใดๆกับประเทศไทยแล้วก็ค่อยว่ากันไป แต่ถ้ายังเห็นว่าเนี่ยครับสถานการณ์ประเทศก็ยังไม่ปลอดภัยก็ ก็ต้องทำทุกวิถีทาง นี่ก็เป็นเรื่องของชาติบ้านเมือง คือผมก็ประหลาดใจกันว่านะครับ ว่าหลักคิดเนี่ยนะครับในเรื่องการจัดความสัมพันธ์เนี่ย ในเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ดูเสมือนว่ากอดแน่นกันเนี่ย
อืม
นะครับและที่สำคัญที่สุดนั้น ว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็ต้องรู้แล้วเนี่ยนะครับ ว่าคนไม่พอใจเนี่ยมีอยู่มาก
ครับ
นะครับไว้ว่าคุณจะไปตกลงอะไรที่มันสวนกับความกับความรู้สึกคือวันนี้คนไทยไม่ได้สนใจนะ
ครับ
นะครับไม่ว่าตำแหน่งแห่งหนใด ถ้าพูดไม่เข้าหูเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยกลายเป็นหนังคนละม้วนนะ
อืม
และก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า แม่ทัพเนี่ยนะครับภาคที่สองซึ่งก็มีเวลา วันนี้ก็ วันที่สิบเจ็ดมีเวลาเหลือสิบสามวันเท่านั้น
อืม
ในตำแหน่งแม่ทัพ แต่ว่าเนี่ยครับได้รับความยอมรับ สูงมาก นะครับวันนี้เอานักการเมืองคนไหนก็ไปเทียบกันไม่ได้หรอกแต่ว่าแม่ทัพภาคที่สองก็ไม่ได้ นะครับ แสวงหาเรื่องอำนาจทางการเมือง หรือจะไปแข่งขันทางการเมืองแต่เป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งว่า บัดนี้อารมณ์รักชาติบ้านเมืองนั้นมีมาก นะครับและทุกมิตินั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าใครเคยอธิบายอย่างไรก็ตาม บัดนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนกันโดยสิ้นเชิง ผมก็เตือนกันว่าการแสดงออกเนี่ยนะครับอะไรก็ตามณขนาดนี้อารมณ์ของคนไทยมันไปอีกแบบหนึ่งนะ
อืม
ส่วนใครคิดเนี่ยนะครับว่า ไม่เห็นด้วยก็ลองเสนอแนวทางลองสวนกันดูสิ ว่าอารมณ์มันไปขนาดไหน
อืม
คือเรื่องดินแดนนั้นเนี่ยนะครับ ความรักชาติบ้านเมืองนั้น ซึ่งปกติถ้ายามบ้านเมืองมั่งมีสีสุขคนอาจจะคิดเรื่องเหล่านี้น้อย แต่พอมันมีศึกสงครามอ่ะ ไอการเลือกข้างประเทศไทยนั้นเนี่ย นะครับมันมีพลานุภาพ นะครับเพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าถ้าทางรัฐบาลเนี่ยนะครับเรื่องอื่นๆเรื่องเอาคนละครึ่งมาก็ทำไปเถอะ เรื่องแลนด์บริดจ์นะครับถ้าไม่ไปยกที่สามแสนไร่ทำไปเถอะ
อืม
Entertainment Complex ถ้าไม่มีบ่อนก็ทำไป
ครับ
นะครับแต่ว่าไอ้เนี่ยครับ แต่ถ้ามีบ่อนก็ต้องเห็นไหมมันไม่จบ แต่ผมก็เชื่อว่าเขาก็ไปทำเรื่องเก้าสิบเก้าปีการขายแผ่นดินเนี่ย ก็อย่าไปหาเรื่อง คือผมมองดูว่าเนี่ยนะครับในเวลาสี่เดือนความจริงก็ไม่ได้อยู่กันง่ายๆนะ
ครับ
ถ้าพรรคเพื่อไทยนะครับเขาเกิด พูดง่ายๆว่าตาต่อตาฟันต่อฟันเมื่ออยากเมื่อไหร่
ครับ
ตั้งแต่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญคุณสมบัติต้องห้าม นะครับของรัฐมนตรี เรื่องการยื่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
นะครับวันนั้นเนี่ยนะครับ ทุกขลาภก็จะมาเกิดขึ้นกับพรรคประชาชน
อืม
และที่สำคัญจะทำให้กระดานทางตันเพราะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็จะไม่มีนายกไปยุบสภา
ครับ
นะครับมันชุลมุนชนละเกกันไปหมด
เออ
ส่วนปปชก็ดึงเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นี่
ครับ
ไอ้นี่จะปาเกือบห้าเดือนแล้วนะโดยพลันเห็นไหม
ครับ
คือปัญหาเนี่ยมันมีเต็มกันไปหมดอะ
อืม เพราะงั้นพี่ตู่มันมีคนสนใจอยู่ที่ว่ารัฐบาลนี้จะทำงานได้ไหม เพราะว่า สี่ เดือนก็เป็นเวลาที่น้อยแล้ว แต่ว่าพอหันไปเหลียวมองทางฝั่งเพื่อไทยเนี่ยดูเหมือนว่าเขาก็คงจะไม่พอใจภูมิใจไทยมาอยู่ระดับหนึ่งนะครับ เพราะงั้น ไอ้เรื่องต่างๆที่เขาอาจจะมีทีมกฎหมายในการร้องเรื่องคุณสมบัติรัฐมนตรีเอง เรื่องตัวนายกรัฐมนตรีจะมีมีความเป็นผิดเหมือนคุณเศรษฐาหรือไม่ในอนาคต หรือว่าเรื่องอื่นๆที่พอจะร้องได้คดีอื่นๆเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นปัญหาทำให้บางทีถ้าเผื่อว่าเรื่องมันเดินเร็วเนี่ยมันอาจจะได้เห็น อย่างที่พี่ตู่ว่าสถานการณ์มันมันวุ่นวายกันภายในแค่สองเดือนครึ่งอะไรแบบนี้ครับ
คือต้องไม่คืออะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมเชื่อว่าถ้าเขาอยู่ถึงสี่เดือนยังไงเขายุบสภาตามสัญญาอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
แต่ว่าเนี่ยนะครับการเมืองเนี่ย บางทีก็ไปไม่ถึงสองเดือน
นั่นน่ะสิครับ
คุณสม
ยังไม่ทันทำอะไร
คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ยไปได้สองเดือนครึ่งเองนะ
เออ
นี่ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอมาถึงสถานการณ์นี้อะไรก็เกิดขึ้นมาได้และจะเห็นว่า นะครับว่าแม้ว่าเอามือกฎหมายฉมังอย่างอาจารย์บวรศักดิ์เข้ามาเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าภายใต้ขีดจำกัดในการจัดตั้งรัฐบาล คือรอบนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่เอาคนนอกเข้ามา
ครับ
รอบหน้านี่ยากที่สุดที่จะจัดรัฐบาลหน้าตาแบบนี้
อืม
แต่ส่วนสัดส่วนของพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ที่ง่ายเลย
อืม
นะครับต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร เพราะเนี่ยนะครับคำวินิจฉัยของคุณอุ๊งอิ๊งและคุณเศรษฐานั้น
น่าครับ
มันไปค้ำคอ ก็คือหมายความว่า คำวินิจฉัยผูกพันทุกองค์กรเนี่ยนะครับแล้วก็มีหลักในการพิจารณาอยู่แล้วเนี่ย ผมว่าเนี่ยนะครับ มันยากไปหมด
อา
นะครับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้หมายความว่าง่ายๆนะ
ครับ
นะครับมันหมายความว่าเรื่องประชามติแต่มันต้องไปแก้เรียงกันตามลำดับ
ครับ
นะครับกว่านะครับก็คือหมายความว่า ไอ้เป้าหมายเนี่ยนะครับถึงการแก้ไข ให้แล้วเสร็จ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ให้ง่ายดายแต่เพียงแต่ว่าการวางเป้าเรื่องการทำประชามติ ช้าที่สุดในวันเลือกตั้งก็ประเทศก็ไม่ควรจะไปเสียเงิน นะครับเพิ่มถึงไหนก็จ่ายเงินค่า
เลือกตั้ง
เลือกตั้งไปแล้วก็ควรจะทำประชามติ
อืม
และความเป็นจริงนั้นในการทำรัฐธรรมนูญ นะครับในพูดง่ายๆประชามติอีกครั้งหนึ่งนั้นเนี่ย ก็ควรจะไปตรงกับวันเลือกตั้งใดๆ
ครับ
นะครับเพราะว่าประเทศมัน คือมันแท็กติกมันซ้ำซ้อนหมดอะ เหมือนวันนี้นะครับเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นนะ ก็ควรเช่นว่าถ้านายกลาออก สภาก็ควรจะพ้นโดยอัตโนมัติ ไปเลือกกันคนละครั้งทำไมต้องจ่ายเงินสองครั้งนะ
อืม
นะครับเลือกนายกวันสภาวันความจริงนายกไปสภาก็ต้องไป
ครับ
แบบนี้แบบสภาผู้แทนราษฎรเห็นไหมคือมันไม่ได้คิดวิธีการแก้ไขปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแลเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ว่าหลักที่นายกตัดสินใจลาออก และนะครับเราก็ไม่มีการแก้เลยว่า สภามันควรจะไปทันทีในส่วนท้องถิ่น
ครับ
เราก็ต้องมาจัดการเลือกตั้งและเสียเงินการเลือกตั้งโดยเปล่าประโยชน์
อืม อืม
ผมก็วาดหวังกันว่าแต่ละอย่างมันควรจะรับการแก้ไข ในแต่ละเรื่องในแต่ละราวเพราะว่าที่ยังเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ที่เราไม่กล้าเปลี่ยนแปลงนั้น มันคือความเสียหาย ที่ทำให้ประเทศเกิดภาวะความล้าหลัง อย่างรุนแรง นะครับวันนี้ในทุกมิติ นะครับในการจัดสรรทรัพยากรเนี่ย คือประเทศไทยเราไม่ควรที่จะนะครับเราเป็นประเทศที่มีความยากลำบาก ถ้าการจัดสรรทรัพยากร มีความเสมอภาคและมีความเป็นธรรม คือในแต่ละในแต่ละเรื่องเนี่ย นะครับเราคิดกันสารพัดแต่อะไรที่จะเป็นผลประโยชน์และเป็นสมบัติชาติ เรามักจะยกให้เนี่ยนะครับไม่ว่ากลุ่มทุนหรือต่างชาติเสมอ
ครับ
คือผมว่านี่นะครับการสังคายนาประเทศ มันควรที่จะคิดอ่านแต่ผมไม่ได้วาดหวังว่าสี่เดือนมันจะทำอะไรได้อย่างที่ผมบอกว่าสี่เดือนเนี่ยนะครับไม่กระทำบางอย่าง นะครับและกระทำในสิ่งที่พึงจะกระทำได้ นะครับแล้วก็เดิมพันอนาคต ไอ้นั่นนะครับเป็นสัจธรรมที่จริงที่สุด
อืม
นะครับแต่ว่า เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า สองปีที่ผ่านมานั้น เหมือนเป็นเวลาที่สูญเปล่า เพราะนโยบายก็ไม่ได้ได้ใช้สักข้อนะงบประมาณนี้นะครับแผ่นดินก็เท่าเดิม นะครับบางปีก็สูงเข้ามาเนี่ย ปาเข้าไปเจ็ดล้านล้านแล้วสภาพประเทศสองปีนี่
อืม
กับเงินเท่านี้ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเป็น ไปจมหายกันตรงไหนเห็นไหม
อืม
คือเราก็คิดกันว่า ความเป็นจริงนั้นคนไทยก็มีคนเก่งจำนวนมาก เราไม่ได้แพ้อะไรสิงคโปร์เลย นะครับทำให้มันถูกต้องทำให้ความโปร่งใสมันบังเกิดและก็ปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจังเนี่ย บ้านเมืองมันก็เดินกันไปได้แล้ว
อืม
นะครับเราก็ไม่ได้โง่กว่าใครเขาแต่ว่าไอ้ระบบของเราเนี่ย นะครับมันพาให้ประเทศเกิด ภาวะของความล้าหลังแล้วก็เกิดความเสียหายแล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะฟื้นนะ
อืม
นะครับเราเดินล้มอย่างไรก็เดินเพื่อล้มอย่างนั้นนะ
อืม
นะครับสภาพการกันแบบนี้ นะครับพวกผมก็พยายามจะคิดอ่านว่า เราควรที่จะมีทางเลือก นะครับหรือมีข้อที่จะนำเสนอ นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ปรารถนาที่จะเข้าไปมีอำนาจเสียเอง
ครับ
นะครับก็วาดหวังกันว่า นะครับอะไรก็ตามในช่วงระยะผ่านนั้นเนี้ย นะครับจะด้วย นะครับจะได้ใช้ความรู้ความสามารถคิดอ่านกัน คืออย่ามองว่าคนเห็นต่างเป็นศัตรูที่ต้องใช้คำนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะเนี่ยนะครับในส่วนภาคประชาชนที่มีความปรารถนาให้ประเทศดีขึ้น จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เรื่องที่ภาคประชาชนยืนขวาง นะครับ กับสองปีที่ผ่านมาเนี่ยสำเร็จเกือบทุกเรื่องเลย
ครับ
นะครับไม่ว่า แบ่งผลประโยชน์ไทยกัมพูชา ห้าสิบ ห้าสิบ แหล่งพลังงาน เรื่องคาสิโน นะครับ และก็เรื่องนี้นะครับ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยกับการขายชาติต่างๆนั้น
อืม
หยุดชะงักก็ชี้ได้ชัดกันว่า เสียงของประชาชนก็ยังมีน้ำหนักกันอยู่เสมอ
อืม
และก็ชี้ให้เห็นว่า แม้ว่าจะเป็นรัฐบาลที่มีเสียงข้างมาก ถ้าปราศจากซึ่งความชอบธรรมกันแล้วเนี่ย นะครับแน่นอนที่สุดจะไปตายคาศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
หรือจะไปตายในสนามของประชาชนก็ตามนั้น อย่างไรมันก็ฝืนกันไม่ได้
ครับ
นะครับถ้าทำอะไรได้ทุกอย่างป่านนี้ก็ไม่มีสภาพแบบนี้
อา
และก็ไม่จบลงอย่างอย่างที่เราเห็นวันนี้
อืม คืออุบัติเหตุการเมืองของนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินในรอบหน้าเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่ามันมีมือกฎหมายหรือนักร้องเกิดขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับ ก็มันมีความเป็นไปได้แบบนั้นอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าในช่วงจังหวะเวลาก่อนจะตัวเองจะ ถูกตัดสินหรือว่าเรื่องมันถึงศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาในกรณีแบบคุณเศรษฐาทวีสินหรืออดีตนายกแพทองธารเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีช่วงเวลาที่สามารถจะเร่งดำเนินนโยบายอย่างน้อยก็มีเวลาสักประมาณ สอง เดือนครึ่งหากมีอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆแล้วก็เร่งทำนโยบายสำคัญสำคัญแล้วค่อยยุบสภาอีกแบบนั้นยังทันไหมครับพี่ตู่อย่างเช่นแก้ปัญหาเขมรทำเรื่องเศรษฐกิจเล็กๆน้อยๆไปก่อนทำอะไรไปก่อนแล้วยุบซะ
คือทำตามเวลาตามที่กำหนด
อืมอืม
นะครับความเป็นจริงนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าไม่ใช่เรื่องยากอะไร
ครับ
ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่มันจะยากอะไร
อืมครับคือเร่งทำไปเลยเดือนสองเดือน
มันจะความจริงก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ครับ
ปัญหามันสะสมมาอยู่แล้ว
อืมแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุก็ไม่เป็นไรก็แก้เสร็จแล้ว
ก็คือปัญหาก็คือว่าต้องคิดเรื่องชาติบ้านเมือง
อืม
การคิดเรื่องชาติบ้านเมืองมันพริบตาเดียวไอ้นี่ก็ไม่ต้องใช้งบประมาณทำอะไร
ครับ ครับ
เห็นไหมการตัดสินใจยกเลิกประกาศเด็ดขาดไม่เอาคาสิโนเด็ดขาดหรือประกาศในการจัดการการพนันออนไลน์เด็ดขาด
ครับ
นะครับเรื่องการขายแผ่นดินเก้าสิบเก้าปีไม่มีนี่ผมยกตัวอย่าง
ครับ อืม
ของแบบนี้เนี่ยครับ คือมันแทบจะไม่ได้ใช้อะไรความรู้ความสามารถอะไรมันใช้หัวใจ
ครับ
เรื่องความรักชาติบ้านเมืองเพียวๆเนี่ย
อืม
ความจริงมันไม่ได้เสียเวลาอะไรเลย
ครับ
นะครับก็คือหมายความไปทำลายสิ่งที่มันจะทำลายชาติ ความเป็นจริงเรื่องนี้มันก็พริบตาเดียวแค่นี้ก็ได้ใจคนเต็มที่แล้ว
อืม
นะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับ คือเรามองว่าการตัดสินใจ นะครับของผู้นำมันมีผล ต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศ การเสร็จตัดการตัดสินใจใด ถ้ายึดผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ และเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน อย่างไรก็ได้รับการยอมรับจากประชาชน
อืม
นะครับก็คือหมายความว่า อะไรที่เป็นผลประโยชน์กับประเทศไทย และคนไทยก็มีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วเนี่ย นะครับก็ควรที่จะตัดสินใจอย่างไม่ชักช้า
ครับ
การตัดสินใจที่ช้านั้น ยิ่งจะสร้างความเสียหาย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็วาดหวังกันว่า จะกี่วันก็ตามไม่ใช่รัฐสาระสำคัญที่เพราะว่าสี่เดือนทางการเมืองแป๊บเดียว นะครับแค่ เวลานี้แต่ละพรรคการเมืองเนี่ย แค่เตรียมการการเลือกตั้งนี้ก็เหนื่อยแล้ว
อืม
นะครับแทบจะเอากันไม่ทันนี่ไม่นับ
ครับ
นะครับพรรคที่เป็นรัฐบาล ฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบอะไรสารพัดสารพันนั้น แต่ว่านี่ครับเรื่องการเตรียมการการเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่ว่ารอยุบสภาแล้วจะไปเลือกตั้งมันต้องทำมันไอ้สี่เดือนนี่น้อยมากทางการเมือง
ทำเรื่อยๆครับ อืม
บางเนี่ยนะครับถ้าเป็นสถานการณ์ปกติก็เตรียมตัวกันเป็นปีๆแต่ว่าไอ้เวลาที่มันเป็นลักษณะเห็นปลายทางอยู่แล้วเนี่ยว่าอย่างไรจะต้องมีการยุบสภาตามกำหนดนั้นเนี่ยหรืออาจจะต้องมีอันเป็นไปกันก่อนนั้นเนี่ย
ครับ
แต่ละพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ ที่ผ่านกันมาก็รู้ว่าเป็นเวลาที่มันน้อยมาก
อืมนะครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ